ขออนุญาตเรียงๆแบบเมื่อกี้สักช็อต ขออนุญาตประมาณตรงเนี้ยครับตรงช็อตเมื่อกี้สองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่ง ขออนุญาตขอแถวเรียงกันแถวหน้ากระดานสักช็อตได้ไหมครับ
ทุกคนได้เข้าใจก็ได้นำไปยึดถือนะครับปฏิบัติในนะครับต่อด้วยอิมานิมะยังพันเตนะครับต่อด้วยคำแปลเป็นภาษาตัวนะครับตรงจุดนี้แถวที่6กับแถวที่7ก็เท่ากันนะครับ5มาหมด6จุดด้านหน้าท่านตรงจุดนี้นะครับก็เป็นสายน้ำนะครับสายหลักของพี่
วันนี้มานานแล้วนะคะกระทรวงมหาดไทย ตลาดแห่งนี้จะได้จากกระทรวงมหาดไทยมองหาว่าหมู่บ้านไหนมีทุนทางธรรมชาติประเพณีวัฒนธรรมเนี้ยให้มาเป็นดีนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านท่ามะขามนี้นะคะแล้วก็ที่เป็นเขาควายที่ห้อย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะ อิมานิ มะยังพันเต ภัต อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวา สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
แถวที่6กับแถวที่7ยืนรอก่อนได้เลยนะครับ6กับ7ยืนรอก่อนได้เลยครับ
มอบหมายให้กรมการชนนะครับในการส่งเสริมสนับสนุน นะครับสิ่ง
ตบมือนะคะเราจะปรบพร้อมกัน3ครั้งนับ1 2 3แล้วค่อยตบนะ
สร้างมูลค่าเพิ่มต่อได้ครับไม่ว่าจะเป็นตะเกียบหรือ
ขอบคุณมากครับ ครับ ด้านในนะครับด้านมาถึงระดับนี้นะครับมันก็จะไหลลงท่อนี้นะครับแล้วก็มาออกนี่ครับครับตัวนี้ก็
ด้วยแล้วก็มีทั้งวัฒนธรรมมีทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้ตัวอย่างของอาหารการห่ออะไรต่างๆนะคะที่แบบเหมือนอร่อยแล้วก็ทิ้งง่ายนะมันก็จะกำจัดง่ายแล้วก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะช่วยกันอุดหนุนนะคะฝนยังไม่ตกค่ะแต่ว่าก่อนอื่นก็จะมีของขวัญ
ขอภาพนะครับขอภาพนะครับไลค์ไม่พอกดรักโอ๊ะป่อยครับ
การเผาไบโอชาเนี่ย มันจะมีการปล่อยคาร์บอนน้อยกว่า ใช่ครับเกี่ยวกับการที่ปล่อยคาร์บอนนะฮะเรามาดูว่าเขาใช้ถ่านเป็นไบโอชาหรือว่าใช้ก๊าซมีเทนถ้าก๊าซมีเทน
เยี่ยมเลย มีสอนทำไอ้นี่ก็ดีนะคะ มีสอนทำไอ้นี่ด้วยก็ดีนะ
ทำไปเต็มที่เลย
จ่อย
ใช่ใช่ฮะ
ก็มาเสร็จแล้วก็
นะครับ
เป็นประดับ
นะฮะแต่ว่าเนื้อซอสเนี่ยที่ซอสเนี่ยจะเป็นลักษณะของซอสมะ ใช่ใช่จะหอมมากครับ โอเคครับน้อง